หยิบกับแกล้มของคุณมาให้พร้อมแล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มๆครับ คุณผู้ชมฮะเล่าเข้มๆวันนี้นะฮะมาในเมนูพ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เนื่องในเดือนธันวาคมนะฮะก็มีวันสำคัญก็คือวันที่ห้าธันวาคม ซึ่งถูกประกาศให้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนื่องจากเป็นวันพระราชสมภพนะฮะของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองทีนี้วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของพ่อกันสักหน่อยดีกว่า พ่อ ในโลกของมนุษย์ของเราก็อาจจะเป็นแบบเรื่องปกติธรรมดาวันนี้เราลองพาไปดูเรื่องของ พ่อในโลกของสัตว์แล้วมาดูกันว่าใครเป็นพ่อที่ดีใครเป็นพ่อที่แย่แล้วใครควรจะได้รางวัลสุดยอดคุณพ่อไปคุณผู้ชมมาร่วมกันโหวตมาร่วมกันคอมเมนต์ว่าใครจะเป็นสุดยอดคุณพ่อ ก่อนที่เราจะไปรู้จักนะฮะว่าใครเป็นใครยังไงนะฮะเรามารู้จักกับคำคำหนึ่งก่อนดีกว่าคำคำนี้ก็คือคำว่า parental care ก็ตรงตัวเลย parental ก็คือผู้ปกครองนะฮะแล้วก็ care ก็คือการดูแลก็คือ สิ่งมีชีวิตเนี่ยที่แรกเกิดมาเนี่ยได้รับการดูแลจากผู้ปกครองก็คงไม่แปลกอะไรในมนุษย์เราก็ต้องเลี้ยงเด็กเนาะแต่ในโลกของสัตว์บางทีเราก็รู้ว่ามันออกไข่แล้วก็ปล่อยให้ลูกไปเติบโตเติบโตปล่อยไข่แล้วก็ทิ้งเนี่ยไข่ทิ้งไว้เนาะมันคำที่เราเอามาเปรียบเปรยเป็นสำนวนนะพวกไข่ทิ้งไว้ก็คือไม่ดูแลนะครับทีนี้ คำว่า parental care จริงๆมันก็มี สิ่งมีชีวิตหลายชนิดไม่ใช่แค่คนเท่านั้นที่ดูแลลูกนะฮะก็ไปรู้จักคำถัดมาคือคำว่า biparental care bi แปลว่าสองก็คือ พ่อแม่นะฮะทั้งสองคนเนี่ยร่วมกันช่วยกันดูแลลูกนะกับอีกสองคำคือ female uniparental care ก็คือเพศเมียเป็นผู้ดูแลลูกแต่เพียงฝ่ายเดียวส่วนอีกคำหนึ่งก็คือที่เป็นพระเอกของเราวันนี้ก็คือคำว่า male uniparental care ก็คือตัวผู้เป็นผู้ดูแลลูกแต่เพียงฝ่ายเดียวก็คือ super mom กับ super dad นั่นเองในกลุ่มของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนาะต้องบอกว่าพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเราแทบจะไม่มีรายงานเลยว่ามีพฤติกรรมการเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือ male uniparental care ไม่มีเลยนะฮะ ทางในกลุ่มของนกอ่ะทีนี้มีขึ้นมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าที่มีมากๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของพวกปลานะครับกับพวกกลุ่มของอ่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเราไปดูกันตัวแรกกันเลยดีกว่าในกลุ่มของปลา ซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงปลาตัวแรกเนาะ ขออธิบายก่อนว่าคำว่า parental care เนี่ยเขานับตอนไหน ถ้าตัวผู้ทำรังนะให้ตัวเมียมาอยู่ออกไข่แต่ว่าตัวผู้ไม่ได้ดูแลเลยนะปล่อยไปอย่างนี้ไม่นับนะ เราเขาจะนับตั้งแต่ผสมพันธุ์ จนถึงวางไข่จนถึงฟักเป็นตัวเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเวลาหลังการผสมพันธุ์ไปจนถึงเป็นตัวเนี่ยถ้ามีการมาดูแลเนี่ยถึงจะเรียกว่าเป็น parental care แต่ถ้าเกิดเฮ้ยคุณทำรังต่อให้สร้างบ้านให้เพศเมียอยู่แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่อยู่ไม่ได้มาดูแลหลังการผสมพันธุ์เนี่ยก็เราจะไม่นับเป็น parental care นะไม่นับว่าตัวผู้มาเรียกว่าเปย์อย่างเดียวอะมาเปย์บ้านเปย์รถให้แต่ว่าตัวเองไม่ได้มาดูแลเลยก็เราไม่นับนะครับทีนี้มากลุ่มของปลาปลาเนี่ย หลายๆชนิดเนาะก็ไม่ใช่ทุกชนิดที่มีพฤติกรรม parental care หลายๆชนิดก็มีการแค่ปล่อยไข่ผสมกับน้ำเชื้อแล้วก็ปล่อยไปลูกก็ไปตามมีตามเกิดตามยถากรรมกันไปจะรอดก็รอดไม่รอดก็ตายแค่นั้นเองแต่พวกนี้มันก็มีการชั่งน้ำหนักเนาะเขาเรียกว่าเป็น อ่าเป็น cost กับ and benefit ก็คือสิ่งที่สูญเสียไปและประโยชน์ที่จะได้รับมาเป็นหลักการครับในการศึกษาพฤติกรรมสัตว์เนาะถ้า การออกไข่เยอะๆแบบคุณต้องตั้งท้องเป็น ล้านฟองเงี้ยไข่เป็นล้านฟองในท้องปล่อยออกไปก็ง่ายเพิ่มไปออกไปเยอะๆไปผสมไปก็เพิ่มโอกาสรอดสมมติ โอกาสรอด สิบเปอร์เซ็นต์ จากล้านใช่ไหมมันก็แสนใบรอดมาแสนตัวก็ถือว่าคุ้มค่าแต่คุณก็จะต้องเหนื่อยเสียพลังงานกับการตั้งไข่ไป กับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเลือกว่าเฮ้ยฉันจะลดพลังงานจากการตั้งไข่ลงแล้วเอาพลังงานไปดูแลลูกดีกว่าก็จะตั้งไข่น้อยลงฟองอาจจะสักเหลือสัก หนึ่งพัน แต่คุณก็ดูแลลูกของคุณแค่ หนึ่งพัน เนี่ยดูแลดูแลดูแลแต่โอกาสรอดเป็นสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน รอดห้าร้อยตัวอะไรประมาณนี้นี่ก็คือสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยได้ คัดสรรมาว่าทำแบบเนี้ย มันรอดทำแบบนี้มันไม่รอดทำแบบไหนมันดีกว่าไม่มีแบบไหนดีกว่าหรือแย่กว่าแต่ก็เป็นเรื่องที่ธรรมชาติคัดสรรมาอ้าวตัวแรก bowfin fish อ่าเป็นปลา bowfin เนาะก็เริ่มจากง่ายๆก่อนก็แล้วกันพวกนี้ก็จะมีการนำหญ้านำอะไรเนี่ยมาทำเป็น รังเป็นวงกลมนะครับอยู่ใต้น้ำนะแล้วก็ตัวเมียก็มาวางไข่หลังจากนั้นตัวผู้เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ดูแลนะครับเฝ้าไข่ตั้งแต่เป็นไข่จนเริ่มฟักเป็นตัวจากเป็นตัวเนี่ยก็เริ่มโตมาหน่อยสักสัปดาห์หนึ่งตัวพ่อเนี่ยก็จะพาลูกออกไปหากิน ปล่อยออกไปนอกรังไปสู่ธรรมชาติอันนี้ก็ง่ายๆนะการทำรังตัวถัดมาเป็นคุณพ่อปลา stickleback ปลา stickleback เนี่ยต้องบอกว่าในโลกของการศึกษาพฤติกรรมหรือ ethology เนี่ยมันก็ใช้ปลาตัวนี้เป็นแม่แบบเป็นสัตว์ที่ ไว้ศึกษาเพราะเขามีพฤติกรรมแปลกๆหลายๆอย่างเนาะพฤติกรรมที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าปลาตัวนี้จะเอาหญ้านะมาทำเป็นเป็นเต็นท์อ่ะเป็นโดมเป็นอุโมงค์อุโมงค์เข้าไปแล้วก็ หลอกล่อให้ตัวเมียเนี่ย เข้าไปฉันทำบ้านไว้ให้เธอนะเธอเข้ามาสิตัวเมียก็เข้ามาวางไข่พอตัวเมียวางไข่เสร็จตัวผู้ไล่ตัวเมียออกจากบ้านเลยตะเพิดออกไปเลย แล้วก็ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วก็ปล่อยน้ำเชื้อนะฮะผสมกับไข่หลังจากนั้นเจ้าตัวผู้เนี่ยคุณพ่อ stickleback เนี่ยก็จะดูแลลูกจนเจริญเติบโตต่อไปนั่นเองนี่ก็เป็นสองตัวนะฮะที่มีพฤติกรรมในการทำรังถัดมานะครับจากรังด้วยหญ้าด้วยอะไรเฮ้ยมันก็ธรรมดาเกินไปฉันโชว์ศักยภาพการนักเล่นน้ำลาย ดีเด่นก็คือคุณพ่อ ปลากัดแล้วก็พวก ปลากระดี่นะครับก็มีพฤติกรรมในการก่อวอร์ดนะเราก็น่าจะ เคยเลี้ยงปลากัดกันมาแล้วก็ต้องเคยเห็นพฤติกรรมการก่อวอร์ดก็จะก่อวอร์ดโดยการเอาน้ำลายเนี่ยไปปั้นเป็นฟองอากาศอยู่ที่ตามผิวน้ำใกล้ๆกับพวกพืชที่ลอยน้ำอยู่ใช่ไหมก็มีการเกี่ยวพาราสีกับตัวเมียนะครับก็มีการรัดกันจนตัวเมียปล่อยไข่เกิดการผสมกันแล้วก็อมไข่เนี่ยที่ได้เนี่ยเข้าไปปล่อยไว้ในวอร์ดเนาะจนพอตัวเมียเริ่มไข่เสร็จเรียบร้อยตัวผู้ก็จะไล่ตัวเมียออกไปเดี๋ยวฉันเลี้ยงดูเองตัวผู้ก็จะคอยนะครับเติมอากาศเข้าไปในวอร์ดเนาะคอยๆเพิ่มฟองเพิ่มฟองถ้าไข่หล่นเขาก็จะว่ายลงไปเก็บขึ้นมาใส่ใหม่ใส่ใหม่ใส่ใหม่ดูแลอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งเนี่ยลูกปลาเนี่ยฟักเป็นตัวแล้วก็เติบโตว่ายน้ำกันออกไปได้นั่นเองเมื่อกี้เราเล่าไปว่าปลากัดเนี่ยเป็นพวกนักเล่นน้ำลายก่อวอร์ดเลี้ยงไข่ไว้ในวอร์ดใช่ไหมแต่นอกจากนั้นในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีปลากัดแค่ชนิดเดียวนะมีปลากัดอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเรียกว่าปลากัดอมไข่ที่สวยๆในไทยก็เป็นเบต้าซิมเพล็กนะหรือปลากัดอมไข่จังหวัดกระบี่สวยงามระดับโลกเลยเรียกว่าดังไปทั่วโลกนะฮะปลากัดอมไข่ก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกับปลากัดก่อวอร์ดโดยสิ้นเชิงนะฮะคือพวกมันก็รัดกันตัวผู้กับตัวเมียรัดกันรัดกันรัดกันตัวเมียก็ออกไข่ตัวผู้อมไว้ในปากแล้วก็ฟักอยู่ในปากของมันแล้วก็ปล่อยลูกออกจากปากไปไปเจริญเติบโตทีนี้เฮ้ยทำไมปลากัดมันต้องวิวัฒนาการแบบนี้มันก็มีเหตุผลอยู่ในปลากัดกลุ่มแรกนะฮะพวกปลากัดหม้ออะไรพวกเนี้ยเป็นเบต้าสเปลนเดนหรือว่าปลากัดในกลุ่มก่อวอร์ดเนี่ยพวกเนี้ยอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งน้ำนิ่งก็คือน้ำขังการก่อวอร์ดการฟักไข่เนี่ยคุณภาพน้ำมันไม่ดีหรอกคุณภาพน้ำที่ปลากัดพวกนี้อยู่มันไม่ดีการที่มันก่อวอร์ดมันเติมออกซิเจนให้เนี่ยเติมออกซิเจนให้ก็เป็นการที่ทำให้ดูแลลูกอย่างดีนั่นเองแต่ทีนี้ในกลุ่มของปลากัดอมไข่เนี่ยพวกนี้อยู่แหล่งน้ำไหลน้ำที่มีการกระแสมีกระแสไหลถ้าคุณก่อวอร์ดวอร์ดไปไหนก็ไหลไปตามน้ำพฤติกรรมมันก็มีการปรับปรุงนะพัฒนาวิวัฒนาการกันไปก็เปลี่ยนจากการก่อวอร์ดก็มาอมไข่หรือว่าเปลี่ยนจากอมไข่มาก่อวอร์ดอันนี้ก็ต้องไปดูว่าวิวัฒนาการกลุ่มไหนมาก่อนกันเนาะแต่ว่าทุกสิ่งที่ธรรมชาติทำเนี่ยมันก็มีเหตุและผลของมันนั่นเองคุณผู้ชมถัดมานะคุณผู้ชมเป็นปลาในสกุลเคอร์ทัสนะหรือก็เขาเรียกว่าปลาเนอร์เซอรี่ปลาเนอร์เซอรี่ก็เป็นปลาอะไรเดียวปลาเด็กอ่อนเหรอปลาอนุบาลอะเป็นปลาอนุบาลก็แล้วกันเพราะมันไม่มีชื่อภาษาไทยเนาะมันเป็นปลาที่อยู่ต่างประเทศนะครับเจ้าปลาตัวนี้ขอตั้งชื่อเล่นๆให้ว่าเป็นคุณพ่อทูนหัวก็แล้วกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ปลาชนิดนี้มันแปลกตรงที่หน้าผากของเขาเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นแง่งยื่นออกมาเงี้ยเป็นเงี้ยงไม่ก็ไม่ใช่เงี้ยงเพราะมันตำไม่ได้เป็นแง่งออกมาเป็นเพิงแล้วตัวเพิงตัวเนี้ยมีประโยชน์อะไรเขาเอาไข่เนี่ยมาฟักอยู่ตรงเนี้ยตรงหน้าผากตัวเองปลาตัวเนี้ยเอาไข่มาฟักอยู่ระหว่างแง่งตัวเมื่อกี้อยู่ตรงหน้าผากตัวเองนะครับก็เอาลูกมาทูนหัวเนี่ยก็เลยเป็นพ่อทูนหัวกันละกันนะครับแปลกไหมล่ะคุณผู้ชมกับพฤติกรรมการดูแลลูกของเจ้าปลาชนิดนี้และปลาตัวสุดท้ายนะฮะถ้าไม่พูดก็คงจะไม่ได้เรียกว่า สุดยอดแห่งการกลับตาลปัตรโดยสิ้นเชิงนะฮะเป็นม้าน้ำอ่าม้าน้ำเป็นปลานะ ม้าน้ำนะฮะก็เป็นปลาที่เรียกว่าแปลกมากเพราะพวกมันมาผสมพันธุ์กันนะครับปึ๊บตัวผสมพันธุ์กันเสร็จตัวเมียก็เอาท่อ ยื่นแทงเข้าไปในกระเป๋าหน้าท้องของตัวผู้แล้วก็ปล่อยไข่เข้าไปฟักในท้องของตัวผู้ ตัวผู้ก็กลายเป็น ตั้งท้องแทนซะอย่างนั้นตัวผู้ก็ตั้งท้องอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องนะฮะแล้วก็ ฟักลูกโตก็พ่นลูกออกมา ถึงแม้จะมี พฤติกรรมนะที่ดูคล้ายๆกับพวกจิงโจ้แต่ว่าก็ต้องบอกว่าม้าน้ำเนี่ย ลูกมันไม่กลับเข้ามาในท้องของพ่อมันเนาะพอหลังจากปล่อยไปแล้วอีกไม่นานพ่อก็ไปผสมพันธุ์ใหม่แล้วก็กลับสู่วงจรเดิมอีกครั้งหนึ่งก็ไปตั้งท้องแล้วก็พ่น ออกไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็จบลงแล้วนะฮะกับเรื่องของกลุ่มแรกกลุ่มปลาที่บอกว่ามีเยอะใช่ป่ะ ถัดไปไปดูสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะฮะก็คือพวกกบอะไรพวกเนี้ย ตัวหนึ่งอันนี้ผมคัดมาตัวเดียวพอแต่ว่าเท่มากโคตรเท่บอกเลยเป็นนะฮะ กบลูกดอกเนาะที่อยู่ในประเทศอยู่ป่าฝนประเทศเปรูกบลูกดอกชนิดนี้นะครับเมื่อเขาผสมพันธุ์กันเนาะตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันก็ ออกไข่ไว้ในแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำตื้นๆแหล่งน้ำตื้นๆเสร็จ ลูกของเขาเนี่ย ก็ฟักจากไข่กลายเป็นลูกออสใช่ไหมทีนี้ เป็นลูกออสเสร็จแต่ว่ามันเป็นแค่แหล่งน้ำตื้นๆนะไม่ใช่แหล่งน้ำถาวรแหล่งน้ำพวกนี้มันก็พร้อมที่จะ ซึมหรือว่าพร้อมที่จะแห้งไปตัวผู้นะครับก็จะเที่ยวมาดูแลลูกอันดับแรกเขาก็มาที่ริมบ่อแล้วก็ย่อตัวลงไปในแหล่งน้ำนะครับแล้วก็เอาแบกลูกออสของเขาเนี่ยขึ้นหลังทีละตัวแล้วก็พาตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายไป ไปเอาลูกเนี่ยไปปล่อยไว้ในแหล่งน้ำอื่นอย่างเช่นพวกอ่าบอมมิเลียดก็คือ สับปะรดสีกลุ่มของสับปะรดสีที่ใบของเขาจะขึ้นเป็นกรวยอย่างนี้แล้วก็จะมีแหล่งน้ำอยู่ในตรงกลางกรวยนะครับก็จะเอาลูกออสตัวนึงไปปล่อยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆเอาลูกตัวนึงไปปล่อย ต้นนึงตัวนึงไปปล่อยต้นนึงตัวนึงไปปล่อยต้นนึงอย่างเงี้ยวนไปวนไปเรื่อยๆคุณพ่อในแต่ละวันเนี่ยก็จะมาเวียนดู ตามแต่ละต้นตามแต่ละต้นว่าเฮ้ยมี บ่อไหนมันแห้งหรือเปล่าหรือ ถ้ามันแห้งก็จะรับลูกเนี่ยไปปล่อยบ่ออื่นวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดูแลลูกจนกว่าลูกจะเติบโตเป็นกบตัวใหม่นั่นเองสุดยอดเลยไหมคุณพ่อตัวนี้คุณพ่อนักแบกต้องเป็นว่าเป็นตัวแบกของจริงนะฮะคนนี้ ต่อมานะคุณผู้ชมก็เป็นในกลุ่มของนกเมื่อกี้ถึงบอกว่ามีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีกลุ่มที่น่าสนใจน่าสนใจหลายชนิดเลยดีกว่าขอเริ่มที่ตัวแรกเป็น malleefowl หรือไก่มาลี่นะครับตัวนี้แปลกมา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 กแปลกจริงเพราะว่าคุณตัวผู้เนี่ยเขาจะ สร้างเนินสร้างเนินดิน มีขนาดกว้างหลายฟุตเลย สูงประมาณ สองสาม ฟุตอะเกือบเมตรนะครับทำเป็นเนินดิน ซึ่งในเนินดินเนี่ยก็จะมีเอาใบมงใบไม้ไปถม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 นะครับ แล้วก็ปิดเนิน ปิดเนินไว้ มีใบไม้ตรงกลางนะ เหมือนกับทำให้เนี่ย ปุ๋ยหมักอะ ปุ๋ยคอกอะ เออ เขาเอาใบไม้นี้ พอใบไม้มันเริ่มทับถมใช่ป่ะ เกิดอะไร เกิดการหมัก เกิดการเน่าใช่ป่ะ พอมันเกิดการหมักก็เกิดความร้อน พอถึงระยะเวลาที่เริ่มเกิดการหมักขึ้นปุ๊บ ตัวผู้นะฮะ ก็จะไปขุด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 ออก แล้วก็ให้ตัวเมียเนี่ยเข้าไปวางไข่ โดยใช้ความร้อนของการหมักเนี่ยเป็นตัวกกไข่นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ ตัวผู้ก็จะเป็นผู้คอยดูแลเจ้ารังตัวนี้โดยการมีการเอาใบไม้มาเติมเพื่อควบคุมอุณหภูมิ เอาใบไม้ที่เน่าเสียออกวนไปอย่างเงี้ย เพื่อจนกว่าลูกเนี่ยจะฟักออกมาเป็นตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าไก่เมลี่นะครับ ก็เป็นอะไรอ่ะ เรียกว่าเป็นนกนะครับที่ฉลาดจริงๆ รู้จักการหมักหมมนะครับ อนาคตอาจจะเป็นนักต้มเบียร์ก็เป็นได้ ถัดมานะครับเป็นพ่อบ้านใจกล้านะครับ นกเรีย นกเรียก็จะคล้ายๆกับนกกระจอกเทศเนาะ คล้ายๆหน้าตาคล้ายๆนกกระจอกเทศเลย เรียก็สะกดด้วย อาร์ เอช อี เอ นะครับ นกเรีย นกเรียนะฮะ เขาจะผสมพันธุ์นะ ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย เรียกว่าขุนแผนเลยดีกว่า พกน่าจะห้อยพระขุนแผนนะ เพราะว่านกเรียเนี่ยจะมีเมียตั้งแต่ สองถึงสิบสอง ตัวนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีทิ้งขว้างนะ เพราะว่านกเรียเนี่ย คุณพ่อนกเรียเนี่ยเขาก็จะดูแลลูกจากเมียทุกๆคนเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะพาลูกทั้งขโยงเนี่ยขนกันไป ห้าสิบ ตัวเนี่ย ขนกันไปพาไปกินข้าว พาไปหาอาหาร แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยจนกว่าลูกนกเนี่ยจะเติบโตใหญ่พอที่จะออกไปหาอาหารเพียงลำพังได้นั่นเอง ถัดมาฮะนกอีแจวนะครับ เรียกว่าตรงข้ามกับนกเรียเมื่อสักครู่โดยสิ้นเชิงเลย เพราะว่าเจ้านกอีแจวเนี่ยเจ้าของฮาเร็มเป็นเพศเมีย เพศเมียตัวหนึ่งจะผสมพันธุ์กับเพศผู้มาสี่ตัวนะครับ ก็ตัวเมียผสมเพศผู้ตัวหนึ่งก็วางไข่ให้เพศผู้ที่หนึ่งดูแล ตัวเมียก็ทะเลแทะไปหาตัวผู้อีกตัวหนึ่งก็ผสมพันธุ์อย่างนี้ เป็นอาณาจักรของเพศเมียนะครับ ตัวผู้ทั้งสี่ตัวเนี่ยก็จะคอยดูแลไข่เป็นผู้ฟักไข่ แล้วก็พาลูกๆออกจากไข่นะไปหาอาหาร ก็เรียกว่าสลับหนังคนละม้วนกันเลย เรียกว่าหญิงเป็นใหญ่ในอาณาจักรของนกอีแจว ตัวสุดท้ายนะฮะในอาณาจักรของนก อันนี้ก็ไม่ได้เชิงว่าจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเสียทีเดียว แต่ว่าเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นคุณพ่อที่มีความเสียสละพอสมควรเลยแล้วกัน เรื่องราวของนกเพนกวินจักรพรรดิหรือ Emperor Penguin นะฮะ เมื่อมันผสมพันธุ์กันนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียตกลงปรงใจรักกันแล้วนะครับ ตัวเมียก็จะวางไข่หนึ่งใบนะครับ วางไว้บนเท้าของเพศผู้ ทำไมต้องวางบนเท้า เพราะไข่จะได้ไม่สัมผัสกับพื้นผิวน้ำแข็งเนาะที่มีความเย็นมาก ก็วางบนเท้า เพศผู้ก็จะเอาเลี้ยงไข่ไว้บนเท้า แล้วก็เอาขนนะครับกับช่องตรงท้องของเขาเนี่ยที่มีไขมันแล้วก็มีขนหนานุ่มเนี่ย มาทับไข่ไว้เพื่อให้ความอบอุ่นกับไข่นะฮะ แล้วก็ตัวผู้ก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความอบอุ่นซึ่งกันและกันในขณะที่ระหว่างที่ตัวผู้เนี่ยกำลังฟักไข่อยู่นั้นตัวเมียก็จะออกทะเลไปเพื่อหาอาหารนะครับ กลับมาโดยตัวเมียเนี่ยจะกลับมาประมาณช่วงที่ ลูกเพนกวินเนี่ยเพิ่งฟักได้พอดี แล้วก็จะเอาอาหารเนี่ยมาให้ทั้งตัวพ่อแล้วก็ตัวลูกนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะผลัดกันเลี้ยงลูกก็ไม่ใช่พ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะ พอลูกฟักแล้วตัวพ่อก็จะลงทะเลไปสับกันไปสับกันมา ทีนี้คำถามอยู่ว่าถ้าเอ้ยตอนที่พ่อฟักไข่อยู่แล้วตัวเมีย ออกทะเลไปไม่กลับมาทำไงอะ indicator ของเรื่องนี้ก็อยู่ที่ว่าถ้าคุณตัวพ่อเนี่ย ฟักไข่มาแล้ว แล้วก็มีลูกอยู่ที่เท้าแล้ว แต่ว่าตัวเมียยังไม่กลับมามันก็จะรอสักพัก ระหว่างเนี้ยคุณพ่อจะไม่ได้ทานอาหารอะไรเลย น้ำหนักตัวของพ่อเพนกวินก็จะลดลงลดลงลดลง จนถึงจุดหนึ่งจุดที่ ไม่ไหวแล้ว ต่ำกว่านี้ฉันตายแน่ๆ คุณพ่อก็จะทิ้งลูกปล่อยลูกไปอยู่ในน้ำแข็ง ลูกก็จะตายลงภายในไม่กี่ชั่วโมงนั้นตัวพ่อก็ออกไปหาอาหารใหม่นะครับ ที่เป็นอย่างนี้อาจจะดูใจร้ายแต่ความเป็นจริงแล้วก็คือถ้าพ่อตายก็จบสิ้นสายวงตระกูลนี้เลย แต่ถ้าพ่อยังรอดฤดูกาลหน้ามันยังสามารถที่จะออกลูกใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะฮะ แต่ถ้ามันตายคือจบเลย เพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าเรามองในมุมมองของมนุษย์ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยใจร้ายไปสักหน่อยหรือเปล่า ถัดมานะคุณผู้ชมขอแถมให้อีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ เป็นเรื่องของแมลงนะ เมื่อกี้เราอาจจะบอกว่าเอ้ย ในกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลัง แต่จะแถมให้แถมให้ตัวหนึ่งนะครับ แมลง แมลงตัวที่น่าสนใจตัวนี้ชื่อว่าแมลงดาสวนนะครับ หรือแมงดาสวนนะ แมงดาสวนก็เป็นกลุ่มของพวกมวลนะครับ ก็มีปากเจาะดูด แมงดาสวนเป็นคุณพ่อที่สุดเท่อีกชนิดหนึ่ง เรียกว่าเป็น ตัวแบกของทีม แบกของครอบครัว เพราะว่าแบกจริงๆนะฮะ แมงดาสวนนะฮะ หลังจากที่เขาผสมพันธุ์กันไปแล้วเนี่ย ตัวเมียนะครับจะวางไข่ของเธอเนี่ยไว้บนหลังของตัวผู้นะฮะ ให้ตัวผู้เนี่ยแบกไข่พวกนี้เอาไปเลี้ยงดู เอาไปฟัก เอาไปดูแลให้ได้รับความชื้น ได้รับอากาศที่เพียงพอจนกว่าลูกเนี่ยจะฟักเป็นตัวถึงจะไปผสมพันธุ์ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เราเรียกว่าเป็นตัวแบกของทีมจริงๆนะฮะ สำหรับแมงดาสวน ต่อมานะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของแมมเมลหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ก็อย่างที่บอกไปว่าแทบจะไม่มีรายงานของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพฤติกรรมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลย เพราะว่าอะไร ถ้าคิดตามชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คนที่มีนมก็ต้องเป็นคนเลี้ยง และใครมีนมก็ต้องเป็นคุณแม่ เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเราจึงไม่มีรายงานของการที่แบบว่า ออกไข่หรือคลอดลูกให้ให้พ่อเลี้ยง เพราะว่า พ่อไม่มีนมอ่ะมันก็เลี้ยงไม่ได้ใช่ปะทีนี้ก็จะมีพฤติกรรมแบบแปลกๆและนิดหน่อยนะครับของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะมีพวกลิงบาบูนกับลิงกังเนี่ยเราพบว่ามักจะชอบเอาลูกลิงเนี่ย มากอดเอวมาเลี้ยงมาอุ้มมาดูมองไปก็อาจจะดูเฮ้ยก็น่ารักนี่เนี่ยคุณพ่อมาช่วยคุณแม่เลี้ยงแต่ว่าในความเป็นจริงมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นยิ่งเป็นพวกลิงเนี่ยมันสมองมันพัฒนาสูงไงมันรู้มากมันรู้มาก มันรู้ว่าการที่เอาลูกเอาเด็กเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆตัวมันเนี่ยทำให้มันปลอดภัยในฝูงเอาเด็กเป็นโล่มนุษย์อ่ะเป็นโล่ ของตัวเองอ่ะว่าเอ้ยเนี่ย ถ้าฉันอุ้มเด็กอยู่ฉันจะปลอดภัยฉันจะได้รับอาหารตัวเมียจะเห็นใจฉันฉันจะได้ที่ยืนในสังคมบางเหตุการณ์ก็มักจะพบว่ามีพวกตัวผู้เนี่ยมันฉุดกระชากลากลากลูกลิงกันจนถึงตายก็มีเพื่อที่จะเอาลูกลิงเนี่ยมาเป็นโล่ป้องกันหรือเอามาเป็นเครื่องประดับมาเป็นสิ่งที่สร้างให้ตัวเองมีที่ยืนในสังคมของลิง ก็ น่าเศร้าเนาะบางอย่างก็ดูเหมือนดีแต่จริงๆแล้วกลับ แย่กว่าที่เราคิด เราก็มาพูดถึงเรื่องแย่ๆมาแล้วเรามาดูที่ว่าคุณพ่อยอดแย่มันมีใครกันบ้าง ตัวแรกนะฮะหมีกริซลี่หมีสีน้ำตาลเนาะที่เรา เห็นนะครับว่ากินปลาแซลมอนอะไรพวกนี้ล่าปลาแซลมอนเนาะหลังจากเพศเมียนะครับที่ได้รับการตั้งท้องก็ ออกมาจากโพรงของมันพร้อมกับลูกหมีพาลูกหมีไปหากินหาอาหารนะฮะ แล้วถ้ามันเจอกับตัวผู้ตัวผู้ที่เป็นเจ้าของอาณาเขตตรงนี้ตัวผู้ก็พยายามที่จะเข้ามาโจมตีพยายามที่จะฆ่าลูกหมีพวกนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น ชนิดเดียวกันก็ตามเนาะมันก็พยายามที่จะฆ่าแต่มันไม่สนใจด้วยซ้ำว่าจะเป็นลูกมันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในแบบอาณาเขตผิดที่ผิดทางอ่ะ มันก็พยายามที่จะฆ่าพฤติกรรมเหล่านี้เราเรียกว่า infanticide infant ก็คือทารก ก็คือการฆ่าทารกเหตุผลในการฆ่าก็มีหลากหลายอันดับแรกก็คือ ป้องกันเนาะไม่ให้มี ใครเนี่ย เติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะ แย่งชิงบัลลังก์ของมันเรื่องนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องของทรพีกับทรพา เป็นเรื่องเล่าในตำนานเนาะว่าทรพีกับทรพาทรพาเป็นควาย ยักษ์ใหญ่ว่ามีการทำนายว่าทรพาเนี่ยจะถูก ลูกชายของตัวเองฆ่า ทรพาเวลาแบบมีเมียใช่ไหมมีลูกเกิดมาก็จะฆ่าลูกที่เป็นผู้ชายทั้งหมดฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งทั้งหมดทำให้ ลูกทั้งหมดของทรพาเนี่ยเป็น ผู้หญิงจนกระทั่งมีตัวหนึ่งเจ้าทรพีเนี่ย มันรอดจากการถูกฆ่ามามันก็ไปเติบโตเติบโตเติบโตก็ จะแก้แค้นพ่อมันนั่นแหละก็ เห็นรอยเท้าเนี่ยคือรอยเท้าใหญ่ๆอันเนี้ยคือรอยเท้าของพ่อมันทรพา แล้วทรพีก็ วัดจากรอยเท้าเนี่ยเป็นสำนวนที่คำว่าวัดรอยเท้าเนาะคือถ้ารอยเท้าของมันเนี่ยเท่ากับพ่อเมื่อไหร่ก็แสดงว่าตัวมันเนี่ยตัวใหญ่พอที่จะสู้กับพ่ออย่างพอฟัดพอเหวี่ยงได้ แล้วสุดท้ายแล้วทรพีเนี่ยก็เลยไปฆ่าพ่อของมัน จนเจ้าทรพานี่เองก็คล้ายๆกันนี่ก็เป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกันว่ามันป้องกันการเนี่ยที่จะถูกลูกมาทรพีเนี่ยก็คือการฆ่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันก็ไม่สนใจที่จะฆ่าเพื่อให้อาณาจักรเนี่ยเป็นของตัวมันเองเท่านั้น เหตุการณ์ในทรพาเมื่อกี้นะครับเรื่องราวของทรพาทรพีที่ทรพาเนี่ยฆ่าลูกของตัวเองลูกในไส้ของตัวเองแท้ๆเนี่ย ภาษาอังกฤษนะเขาก็มีชื่อเรียกนะเขาเรียกว่า filial infanticide แตกต่างกันยังไง infanticide คือการฆ่า สิ่งมีชีวิตลูกเด็กเล็กแดงของใครก็ตามที่อยู่ในชนิดพันธุ์เดียวกันสมมติไปฆ่าลูกของคนข้างบ้านก็เป็น infanticide แต่ filial infanticide เนี่ยคือฆ่าลูกในไส้ฆ่าลูกที่เป็นสายเลือดของตัวเองอย่างที่ทรพาทำนะครับก็ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ไม่ใช่นิยายอย่างทรพาก็มี พวกปลานะครับปลาบางชนิดเนี่ยถ้าเกิดคนที่เป็นคนเพาะปลาเขาจะรู้ดีว่า เฮ้ยปลามันจะกินลูกตัวเองนะ มันจะเลี้ยงดูได้แค่แป๊บเดียวอย่างเช่นปลากัดที่เราเล่ากันไปต้นๆเรื่องว่าเฮ้ยพ่อแม่เลี้ยงดูลูกได้ถึงระยะหนึ่งโอ้ดูเป็นพ่อที่ดีจังเลยเนาะแต่พอลูกออกจากรังไปแล้วกินนะถ้ามีโอกาสก็กินกินลูกกินเต้าตัวเองก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมนี่คือคำว่า filial infanticide และเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าอ่า infanticide เนี่ยคือการที่ทำให้มันปกครองอาณาจักรต่อไปได้ใช่ป่ะยังมีเหตุผลอื่นอีกนะนะครับอย่างเช่น เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ก่อนละกันไอ้เจ้า แมลงดานะครับแมลงดาสวนเนาะถ้าตัวผู้มันมีไข่อยู่ที่หลังอยู่แล้วนะครับแล้วตัวเมียอยากผสมพันธุ์ด้วยตัวเมียก็จะไปพังทิ้งเลย โละเอาไข่ของพวกแกออกไข่ลูกไข่ไม่รู้ฉันเอาออก เพื่อที่แกจะได้มาผสมพันธุ์กับฉันแล้ววางไข่ของฉันดูแลไข่ของฉันเท่านั้นนี่ก็เป็น กรณีที่หนึ่งกรณีถัดไปนะฮะเป็นเจ้าสิงโตสิงโตสิงโตเจ้าป่านะฮะดูเป็นในการ์ตูนเขามอบบทให้เป็นมูฟาซ่าสุดยอดแห่งราชสีห์แห่งทุ่งหญ้านะฮะเจ๋งเป้งนะแต่ความเป็นจริงแล้วสิงโตเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่รุนแรงเหมือนกันนะฮะสิงโตนะฮะสิงโตตัวผู้เนาะก็จะดูแลฝูงเพศเมียกลุ่มนึงทีนี้ถ้าเกิดสิงโตมันก็จะมีการต่อสู้แย่งชิงต่อสู้แย่งชิงกันไปพอสมควรนะครับสิงโตถ้าเกิดมันสูญเสียเนี่ยตัวผู้เนี่ยตัวผู้เก่าอ่ะโดนตัวผู้ใหม่ขึ้นมาท้าทายอำนาจจนตัวเนี้ยหนีออกไปทีนี้เป็นคุณพ่อบุญธรรมมาใหม่มาดูแลฝูงนี้ใหม่แต่คุณพ่อบุญธรรมก็ไม่ได้ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้มาโอ้ฉัน จะดูแลฉันดีฉันอย่างกับซิมบ้าฉันเป็นเจ้าป่าอย่างใน Lion King ไม่ใช่นะครับถ้าเอ้ยเอ็งเลี้ยงลูกอยู่เหรอลูกของคนเก่าเหรอซิมบ้าตัวใหม่นะครับสิงโตตัวใหม่จ่าฝูงตัวใหม่ก็ฆ่าซะ ฆ่าลูกตัวนี้ซะ เหตุผลคืออะไรเหตุผลก็คือไอ้นั่นมันไม่ใช่เชื้อสายฉันนะเชื้อสายใครก็ไม่รู้ ลูกตัวผู้ตัวเก่าก็ฆ่าทิ้ง ตัวเมียก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์ใหม่นะครับอย่างพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยหลายชนิดเนี่ยจะไม่ตั้งท้อง ในขณะที่ให้นม หมายความว่ามันต้องฆ่าทิ้งเพื่อให้สิงโตตัวเมียตัวเนี้ยพร้อมที่จะผสมพันธุ์กับมันแล้วมันน่ะจะเป็นเจ้าของเชื้อสายของลูกตัวเนี้ยจริงๆนะครับนี่ก็คือพฤติกรรม infanticide ซึ่งก็ไม่ต่างกันกับพวกลิงนะครับลิง หลายๆชนิดก็มีพฤติกรรมเนี้ยเหมือนกันก็คือ สร้างฮาเร็มสร้างจ่าฝูงมีจ่าฝูงนะครับตัวผู้ก็ไล่ฆ่าลูกไล่ฆ่ากันไปเพื่อให้ตัวเมียเนี่ยพร้อมผสมพันธุ์กับมันนะครับ จบลงไปแล้วนะฮะกับเรื่องราวประจำวันพ่อแห่งชาตินะฮะปีนี้ก็เป็นเรื่องของคุณพ่อยอดแย่และคุณพ่อยอดเยี่ยมนะคุณผู้ชมลองมาโหวตดูว่าใครควรจะได้รับรางวัลคุณพ่อยอดเยี่ยมนะและใครที่เราเล่าไปเนี่ยควรจะได้รับรางวัลคุณพ่อยอดแย่นะฮะลองโหวตกันมาดูในช่องคอมเมนต์นะครับและใครนะที่ชอบรายการของเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับรายการของเราได้ในทุกช่องทางนะครับและก็ วันนี้นะฮะด้วยวันดีวันพ่อแห่งชาตินะฮะก็ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันพ่อนะฮะสำหรับวันนี้เล่าหมดแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ